วันนี้เตรียมอาวุธ ให้ลูกพี่ก่อนวันนี้ เต็มอัตราศึก
ยูนี่มานี่ก่อนไหมพี่สาย ยุ ยุครับ มาดูอะไรเดี๋ยว
อะไร
พี่สายครับ นี่
มือเย่
ที่หนูสั่งปะคงไหมอ่ะ
ใช่
แต่ว่าถ้าไม่ใส่กระสุนได้ไหมลูกมันจะเจ็บเอานะ
ได้
ได้
ใส่กระสุนได้
ไปอยู่ที่พี่ ใช่ไหม
โอ้ย
ฮะ
โอ้ย
อะไรนะ
คิดว่ามันจะได้แบบ
อะไรนะ
คิดว่ามันจะคิดว่ามัน
บอกนะถ้าพี่พี่สายจะเล่นอ่ะ เพราะว่ามันแรง
อะไร
กระสุนน่ะ
เออใส่กระใส่กระสุนทางนี้ไงจำได้แล้ว
ใช่ใช่
ที่มีโอบอก
ใช่
จำได้แล้วใส่กระสุนแบบนี้
ใช่
หนูจะใส่เหรอ
ไม่ใช่แค่โชว์
แค่โชว์เฉย
ว่าใส่แบบนี้
ใช่ แต่ว่าแต่ว่าถ้าหนูใส่
ลุงแอดอะรู้จักป่ะ
เมื่อหนูไปสามแซ่บอ่ะ
รู้จักลุงแอดคาราบาวป่ะ รู้จักไหมเนี่ยที่เมื่อวานเนี่ยที่คนเยอะๆที่ร้องเพลงให้ที่สามแซ่บอะใช่ป่ะ
พี่สายครับ พี่พี่สายครับพี่สายบอกอายุมาเอาเองลูก
ไม่เขาไม่ยอม
ของใครอ่ะอันเนี้ยมันมีสองสีนะลูก
มันตั้งแต่
อุ้ย
นั่นไง
ต้องใส่
นั่นสิ ไม่ว่าอย่าใส่เลยครับ
โอเค
อ่ะ เอาถ่ายรูปก่อนเดี๋ยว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 ป้าไม่ได้ถ่ายแล้วป้ายุ่งแล้วอายุใส่แว่นปะ นะคะ
หกขวบแล้วหกขวบแล้วครับ Happy Birthday พี่ยุพี่สายฟ้าครับผม
Happy birthday นะครับ อืมไป
ไหนหันมาทางนี้หน่อยพี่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 สายพี่ยุ โอ้โห ถ้าหนูใส่
ข่าวกระดำเลยเนี่ย
หนูใส่กระสุนต้องใส่แว่นด้วยนะไม่งั้นยิงกัน
สอง
แรงนะระวังระวัง
สอนน้องดิทำยังไง
เวลาเวลายิง ยิงไม่หมด มีลูกก็เลย เวลาใส่ใส่ต้องใส่อย่างนี้นะ
ใส่อย่างนี้รู้อยู่
ใส่ลูกเข้าไป เจ็บไหมเนี่ย แล้วใส่ใส่อย่างนี้ เจ็บเจ็บครับ จะแรงแรงมาก
แต่ยุไม่ลองนะแต่กู
เอาลูกสุด
อันนี้อะไร
หืม
คืออะไร
อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยอันนี้นะ
อันนี้เจ๋ง
โหนั่นแรงมาก
มันจะมี
ยิงให้สุดยิงให้สุด
นี่ดูก่อนน้ำเปล่า
ใส่ ลองใส่แล้วใส่ใส่ใส่
วันนี้วันเกิดคนนี้ครับ พี่สายฟ้าพายุครับ ข้างล่างก็เลย แจกอาหารนะครับให้กับคนที่อยู่ในซอยนี้ มีอะไรมั่ง มีกล้วยทอดมี บะหมี่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นทอด นะครับ มีพี่ๆน้องๆที่อยู่ในซอยเนี่ย ก็มารับแจกครับ อันนี้ก็ได้ทั้งสองอย่างเลย คนกินก็ได้คนขายก็ได้ครับ มาต่อแถวอยู่หน้าเซเว่นกันเนี่ยวันนี้ไม่มีนี่เนาะ ปกติจะมีถั่วต้มมันต้ม แถวนี้มีสองสามเจ้ามีก๋วยเตี๋ยว กล้วยแขก แล้วก็ ลูกชิ้นทอด เมื่อเช้าก็ไปรอบหนึ่งนะครับ นี่รอบบ่าย แจกจนกว่าจะหมดครับอิ่มกันทั้งซอยเลย วันเกิดพี่สายฟ้าพายุนี่นี่ เจ้าของงานเขาอยู่นี่ครับ
น้องใหม่กินก่อนไหมคะ
เจ้าของงานเขาอยู่นู่นนั่งอยู่นู่นครับ
กินอะไรกินมา
เล่นของเล่นกันอยู่ ทดสอบความแม่นของพี่ยุหน่อย
ใส่แล้วเนี่ย
เอา ดูซิว่าจะโดนเป้าป่ะเอา
อ๋อต้องใส่
เอาพร้อมยัง หนึ่งสองสาม เฮ้ย
อ่ะอันนี้โดนนะอันนี้ก็ติด
มันจะโดนลุงเหรอดิอะไรเงี้ย โทรศัพท์ระวังเหยียบเลยนะ เอา หนึ่งสองสาม โอ้โห คนนี้ใคร คนนี้ใคร ออแกนอะออแกนออแกนอะไรเล็กๆอะอยู่ข้างในมีออแกนน่ะคีย์บอร์ดอะ
ให้แล้ว
เอาเหรอ
มีอันนี้เป็นลูกซองอะ
โอ้โหนี่ครับ
แรง
สาม สามสิงจอมซน โดยเฉพาะคนนี้คนนี้เขาแอบทำอะไร
พี่พี่พี่ถือให้มีเก็บคืนไหม
เขาสนใจอะไร คุณยายจะทานอะไรครับวันนี้
ยายก็เล็งขนมจีนแล้ว
<laughs>
ของชอบ
นะคะ
ไว้ ตอนนั้นเห็นคุณยายทำน้ำยาใต้ด้วยนะใช่ไหมครับก่อนก่อนหน้านี้ใช่ป่ะ เห็นทำน้ำยาใต้อยู่วันนั้นใช่ไหมครับก่อนหน้านี้
คุณนี่แหละ
<laughs>
น้ำยาใต้ที่ไหนตอนนั้นทำไอ้หมี่กะทิ
อ๋อมีกะทิ อ๋อผมลืมผมลืมครับ
หมี่กะทิ
<laughs>
ติ้งติ้งติ้งเกลค่ะ
แปงแปง ปรองแปงปรองแปงปรองแปง ปรองแปงปรองแปงปรอง